เฮ้ย ไอ้น้อง
ครับ
ถ้านึกถึง Mitsubishi Xforce ให้นึกถึง
คิดแคททุย
นึกถึง มิตซู JMC ดิครับโธ
อ๋ อ
่
ถ้าจะนึกถึง Xforce ลองนึกถึง มิตซู JMC ดูนะครับนี่ว่ารถที่ออกจาก
อืม
มิตซู JMC สโลแกนคือสวยไม่เหมือนใครทุกคัน ลองมาดูคันนี้ว่าเหมือนคนอื่นไหมเอ้ย
อืม
นี่เลย
ตันตปัจชยเยอปาติเทเทนะอปัตติยาอปาติเท
เอ้ยคันนี้นะครับเป็น Xforce นะครับรุ่น Ultimate X นะครับรุ่นท็อปของเรานะฮะคันนี้มีการเนรมิตจากความหล่อที่เขาหล่ออยู่แล้ว ให้หล่อมากยิ่งขึ้นโดยการติดตั้งชุดแต่งและอุปกรณ์อื่นๆอีกมากมาย
เฮ้ย
คันนี้แต่งอะไรบ้างไปดูครับผม ชุดแต่งไรเดอร์ครับผมนี่ วี หนึ่ง เวอร์ชันนี้หล่อเหลาเอาการเป็นการเปิดตัวของไรเดอร์ชุดแต่งตัวนี้นะครับออกแนวล้ำนำสมัยเวลาจะติดตั้งอยู่ใน Xforce นะครับจะทำให้ดูหล่อมากกว่าใครและในชุดแต่งตัวนี้นะครับความเท่ของเขาคือเจ้าไฟ daylight ตัวนี้นี่ไฟ daylight เนี่ยไม่ใหญ่เกินไปไม่เน็กเกินไปและเป็น bar light ด้วยคือหลอดเดียวสว่างแบบนี้ทั้งซ้ายและขวาดูพรีเมียมสุดๆใช่ครับเขาเอามาหักหักงองอแบบนี้ไม่ใช่
เขาเอาหลอดมาขดกันใช่ไหมครับ
มันเป็นดีไซน์ไฟเขาข้างในดวงเดียวสวยอยู่แล้วแต่เนี่ยว่าไฟ daylight สวยแล้วนะ
อ่า
เจอไฟของตัวรถตัวนี้ดีกว่านี่สวยกว่า Y shape
เฮ้ย
เขาเรียกว่า Y shape
หืม
นี่ Y แบบนี้ Y แบบนี้นอนนอน Y อย่างนี้
มา
เจ้าไฟดวงนี้ครับเป็น bar light เช่นเดียวกันครับตรงไฟ daylight นี่ daytime ตัวนี้เห็นไหมครับเป็น bar light แบบนี้เป็นเส้นเลยแต่หลอดเดียวดูสวยไฟหน้าของเขาเป็นโปรเจคเตอร์ทั้งสองหลอดนะครับทั้งไฟหน้าและไฟสูงเป็นโปรเจคเตอร์มาอยู่แล้วนะครับส่องสว่างไกลส่องสว่างดีเห็นชัดมองเห็นยันรูขุมขนและตัวนี้ครับก็จะเป็นไฟเลี้ยวอ่าที่ก่อนจะเลี้ยวก็เป็นสีขาวตอนเลี้ยวเป็นสีเหลือง
อ่า ก่อนจะเลี้ยวก็ขาวมาก่อนใช่ไหม
ก่อนจะเหลืองก็เคยขาวมาก่อน
อ่า
อ่าครับก็เป็นไฟดีไซน์แบบนี้ดูทันสมัยดูล้ำมากครับสำหรับรุ่น Xforce สำหรับฝากระโปรงด้านหน้าครับติดตั้งตัวอักษร Xforce แบบนี้ครับรถสีขาวตัวอักษรสีดำเงาดูเท่ดู cool สุดๆและอีกอย่างเนี้ยดูเด่นด้วยในส่วนด้านข้างครับมาพร้อมล้อแม็กขอบสิบแปด สามก้านเต็มปัดเงาแบบนี้ครับดูสวยดูเต็มพร้อมยาง Bridgestone แบบนี้ออกจากโรงงานมาเลยมีคิ้วล้อสีดำแบบนี้มาพร้อมกับตัวรถเรียบร้อยแล้วและที่สำคัญนะครับกาบกันกระแทกด้านข้างแบบนี้ก็มาพร้อมกับตัวรถเช่นเดียวกันแต่ในความหล่อที่เราเสริมให้เราเสริมเจ้าตัวกาบกันกระแทกด้านข้างเฮ้ย
เฮ้ยกาบกระแทกด้านทูก
ไม่ขัดหน่อย กาบแล้ว
กาบกระแทกด้านทูก
อือไม่ใช่
สเกิร์ตด้านข้าง
สเกิร์ตด้านข้างสเกิร์ตด้านข้างตัดเส้นสีฟ้าโลโก้ไรเดอร์แบบนี้ครับดูเข้ากับเจ้าตัวกาบกันกระแทกแบบนี้อยู่แล้วอ่าถัดมาครับต่อมานี่เห็นอะไรไหมครับเบ้ามือเทพ
เกือบคิดไม่ออก เบ้ามือเทพมาด้วยเหรอรุ่นนี้
ตามมาจาก Xpander
เออ
มาอยู่ใน Xforce เบ้ามือเทพมาแล้วครับเป็นแบบเบ้าแบบหลุมลาย Kevlar มีโลโก้คำว่า Xforce เอช อี วี แบบนี้อ่าสวยๆแบบนี้ก็มากับตัวรถด้วยคิ้วกันศาสตร์แบบคูสามนิ้วสามนิ้วอย่างนี้
อืม อ่า
อ่าถูกติดตั้งมาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ฟิล์มเซรามิกนะครับมองเข้าไม่เห็นมองออกสว่างกว่า
ไม่เห็น อ๋ออ๋อโอเคอ๋อ
อ๋อ มุกนี้เล่นบ่อยแล้วไงอ่ะมองออกสว่างกว่าก็ติดตั้งมาให้แบบนี้เรียบร้อยแล้ว
อ๋อโอเคโอเค
และใน Xforce ที่เป็นสีขาวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น Ultimate หรือ Ultimate X นะครับ จะเป็นหลังคา Black Roof อย่างนี้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ยาวตั้งแต่ด้านหน้าไปถึงด้านหลังถึงสปอยเลอร์ถึงครีบฉลามให้เลย
อืมรอแก้ว
รอแบบกรุบกริบกรุบกริบ
อ๋อรอแบบกรุบกริบ
โอเคสำหรับกระจกมองข้างเห็นอะไรไหมนี่คือระบบ Blind Spot นะครับอ่าเจ้าระบบตัวนี้นะครับทำหน้าที่เตือนมุมอับสายตาเวลาเราจะเปลี่ยนเลนอ่าฮะหรือเราไม่ได้เปลี่ยนเลนหรอกแต่เราอยากเห็นว่ามีรถไหม
อ่า ทุย มันมีมาก็ดีแล้ว
อ๋อคือเจ้าระบบตัวนี้นะครับทำหน้าที่ในการแจ้งเตือนว่าจะมีรถอยู่มุมอับสายตาของเราอ่าไม่ว่าจะในกรณีที่เราไม่ได้เปลี่ยนเลนอ่ะเขาก็บอกเตือนเราก่อน
อืม อ่า
แต่ถ้าเราเปลี่ยนเลนเปิดไฟเลี้ยวเขาก็จะมีเสียงเพิ่มให้ด้วย
อ่า อืม
ถัดมาครับพลาดไม่ได้ครับกับ Y shape เช่นเดียวกันนี่
อีกแล้วเหรอ
Y shape อย่างนี้คือต้องขอบอกก่อนเลยนะครับไฟของ Xforce เนี่ยไม่ว่าด้านหน้าด้านหลังดูสวยมากครับด้านหน้าก็ดูโฉบเฉี่ยวครับด้านหลังก็ดูโฉบเฉี่ยวแบบนี้นี่แล้วก็มีบาร์บาร์บาร์แบบนี้ทำให้รถคันนี้ดูสวยมากๆมากๆของมากๆและที่เราติดตั้งเพิ่มเข้าไปครับก็ต้องเป็นนี่เลยชุดแต่งล้ำสมัยรุ่น
อือหือ อืม อืม
Rider นี่ด้านท้ายครับดูใหญ่ดูเต็มแบบนี้มาพร้อมกับไฟทับทิม
ใช่ อ่าไฟทับทิมก็มาแล้วนะครับ
อ่า ไฟทับทิมทั้งสองด้านนะครับเวลาเขาส่องสว่างมาเห็นเราเขาจะรู้ว่าเราอยู่ตรงนี้มีรถอยู่ในกรณีที่เราจอดมืดๆอยู่ข้างทาง
อืม
อ่าแต่ถ้าเราสามารถเปิดไฟ on ไฟอย่างนี้ได้ก็เพิ่มความปลอดภัยเข้าไปอีกด้านหลังเนี่ยถูกดีไซน์แบบอมตะเลยครับท่อสปอร์ตคู่ทรงเหลี่ยมนี่แบบนี้ครับก็คือต้องบอกก่อนเลยว่าเราขายรุ่น
ยังไงครับ อือหือ
Xpander มาหลายปีนะ
อ่า
ทรงสปอร์ตด้านหลังที่เป็นท่อคู่เหลี่ยมแบบนี้ดูอมตะมากดูสวยมากแล้ววันนี้ครับได้ถูกถ่ายทอด
อ่า
ดี เอ็น เอ ครับมาสู่รุ่นน้องของเขาคือ Xforce นี่แบบนี้
นี่รอๆเลยครับ
ในรถรุ่นนี้นะครับด้านหน้ามีเซ็นเซอร์ด้านหลังมีเซ็นเซอร์ชุดแต่งเราจะเว้าเซ็นเซอร์หมดอ่า
อ่า
สำหรับด้านหลังเนี่ยเซ็นเซอร์ยังคงอยู่ที่เดิมตรงนี้ก็คงอยู่ที่เดิมยังสามารถทำงานได้อย่างปกติเช่นเดิม
คำถามครับคุณสามารถย้ายเซ็นเซอร์ได้เหรอครับ
ครับ ไม่ได้ครับ
โอเคครับผม
เราก็เลยต้องทำชุดแต่งให้เว้าเอง
ว้าวไว้ก่อน อ๋อโอเค
อ่าสิ่งที่จะบอกก็คือชุดแต่งของเราเนี่ยไม่ทำให้อุปกรณ์การทำงานของเขาเสียหายแน่นอน
อ่า อืมก็คือใช้งานได้ปกตินะครับผม
และสำหรับรถคันนี้นะครับประตูท้ายไฟฟ้าของเรานะครับก็เป็นแบบคลิก
พรีเมียมพลัส
<laughs> Premium Plus ไม่ใช่อันนี้ของเขาพรีเมียมมาจากโรงงานอยู่แล้วไง
อ่า
อ่า Premium Plus นั่นมันของ Xpander ตัวนี้นะครับเป็นของเจ้า Xforce เลยอ่าออกจากโรงงานเลยมีการรับประกันพร้อมกับตัวรถเลยนะครับสามารถคลิกเตะเปิดเตะปิดได้กดจากรีโมทได้กดจากปุ่มได้หรือกดจากด้านท้ายแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน
ครับ
และสำหรับด้านหลังนะครับเราจะมีม่านบังสัมภาระแบบนี้มาให้ลูกค้าตั้งแต่แรกเรียบร้อยแล้วนะครับคือเวลาเราปิดไปเนี่ยตรงนี้จะบังครับบังของเวลาเราวางของมีค่าเนี่ยจะไม่สามารถมาส่องมองของเราได้
อืม อ่า อ่าคือเขาจะมองไม่เห็นว่าเราวางเบียร์ไว้กี่ลังฮะ
อ่า ใช่เขาจะได้ไม่มีใครขโมยเราไง
ถูกต้อง อันนี้คือของแร
อ่ะและสำหรับด้านท้ายเนี่ยเราก็ทำการติดตั้งในเรื่องของถาดท้ายให้นะครับก็ไว้สำหรับวางของอ่าไม่ว่าจะเป็นของเล็กของใหญ่ของน้อยของนิดมีหมด
โอเค
วางได้หมดและสำหรับรถคันนี้นะครับเวลาเปิดประตูมาเนี่ยเราก็จะเห็นในเรื่องของ scuff plate มีไฟอ่าเพราะว่าตัวนี้เป็นรุ่นท็อปเราจะมี scuff plate ตัวนี้มากับตัวรถเรียบร้อยแล้วนะครับสิ่งที่เราติดตั้งให้ก็จะเป็นพรม วี ไอ พี แบบนี้อ่าจะเป็นหนังลายตารางหมากฮอตหมากลุกแล้วแต่ใครจะเรียกแต่ของเราหนา สิบสาม มิลของพรีเมียมเท่านั้นนะครับและคอนโซลด้านในของรุ่น Ultimate X หรือรุ่นท็อปนี่ครับตัวนี้ครับจะเป็นผ้า fabric ครับผมกันร้อนกันไฟกันฝนกันฟ้าผ่าได้ด้วย
อ่า
อ่าเพราะว่าฟ้าผ่าไม่เข้ามาข้างในแน่นอน
ใช่ครับ มันจะไปผ่ามาข้างในได้ไงครับ
ไปผ่าที่อื่น <laughs> โอเคเจ้าผ้า fabric ตัวนี้ครับเป็นไงครับเป็นผ้าคุณภาพสูงนะครับใส่เข้ามาในคอนโซลของรถแล้วก็ทำให้รถคันนี้ดูพรีเมียมมากขึ้นอ่ามาพร้อมกับจอหน้าที่มีขนาด
สิบสองจุดสาม
ถูกต้องครับผม
ไม่ก็มั่ว
<laughs> ซึ่งหน้าจอตัวนี้นะครับสามารถบอกสถานะของรถได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นแรงดันลมยางทั้งสี่ล้อ
อ่า ถูกต้องนี่ผมรอคุณมาพูดนานแล้วเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็น องศาของการเอียงของรถไม่ว่าจะเป็นแรงบิดแรง
ถูกต้อง
torque กับอัตราเร็วเร่งแรงแซงดั่งใจ
อ่า โอเคเอาง่ายๆสรุปง่ายๆคือจอหน้าของเขาเนี่ยพ่วงกับจอผู้ขับขี่นะครับผมซึ่งสามารถที่จะดูและประมวลผลไปพร้อมๆกันได้
อ่า ถูกต้อง ถูกต้องผมข้าอยากให้เองพูดอย่างนี้มานานแล้วเองนี่เก่งมากเลยจับมือ
เยอะๆๆๆๆ
อ่าซึ่งเจ้าจอตัวนี้ครับแสดงสถานะทั้งหมดนะครับก็ทำให้ง่ายต่อผู้ขับขี่ในการมองฮะ
ถูกต้อง
เป็นไงบ้างครับกับ Xforce รุ่น Ultimate X หรือรุ่น Top นะครับที่ออกจากมือ มิตซู JMC ครับผมกล้าพูดเลยนะครับว่าทุกการแต่งรถของลูกค้าครับมันคือเอกลักษณ์ของตัวลูกค้าเองอ่ะ
อ่า
ใครที่ไม่ชอบความธรรมดาใครที่ชอบความพรีเมียมหรือมากกว่าหรืออะไรที่พิเศษครับอาจจะเหมาะกับพวกเรา มิตซู JMC นะครับผมบอกไว้เลย
อืม
และสำหรับคันนี้นะครับค่าตัวเขาอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเป็นสีขาวมุกหลังคาดำแบบนี้โปรโมชั่นพิเศษครับดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับพร้อมแพ็กเกจดูแลรักษาฟรีตลอด ห้า ปีที่สำคัญนะครับพร้อมชุดแต่งสวยๆแบบนี้ออกมาจากพวกเรา มิตซู JMC เรียบร้อยแล้วนะครับและสุดท้ายนะครับใครสนใจออกรถรุ่น Xforce สวยๆแบบนี้ทักหาพวกเรา มิตซู JMC ผมมิวและน้องโกติพร้อมบริการเสิร์ฟโปรโมชั่นที่ดีที่คุ้มค่าที่สุดให้กับลูกค้าแน่นอนสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วเจอกันนะครับ
อือหือไหวซะสูงเชียวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ